สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ moneytales รายการที่จะพาคุณไปล้วงลึกเรื่องราวหุ้นร้อนที่คนจับตามอง วันนี้เรามีหุ้นที่ร้อนแรงสุดๆ ในหมวดพลังงานสะอาด แต่ไม่ใช่แค่แผงโซล่าร์หรือกังหันลมนะคะ เรากำลังพูดถึงโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดเล็กค่ะ
ใช่ครับ วันนี้เราจะพาไปรู้จัก Oklo Incorporated บริษัทอเมริกันที่ตั้งใจสร้างเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ไซส์เล็ก ชื่อว่า Aurora Powerhouse ฟังดูเหมือนชื่อยานอวกาศ แต่จริง ๆ แล้วมันคือโรงไฟฟ้าที่อาจเปลี่ยนวิธีการผลิตไฟฟ้าทั้งโลก
และก่อนอื่นต้องเล่าก่อนว่า Oklo เนี่ยเกิดขึ้นในปี สองพันสิบสาม จากฝีมือ สอง วิศวกรเจคอบ เดวิดและแคโรไลน์ คอคเครน
ครับ
พวกเขามีเป้าหมายชัดเจนคือ อยากทำพลังงานนิวเคลียร์ที่เล็กกว่า ปลอดภัยกว่า และไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อยด้วยค่ะ
ใช่ครับ และโมเดล business ของเขาไม่ใช่แค่สร้างแล้วขายนะครับ แต่เป็นแบบ build own operate คือสร้างโรงไฟฟ้าเองเป็นเจ้าของและขายไฟให้ลูกค้าแบบสัญญาระยะยาว หรือ พี พี เอ เรียกว่ามีรายได้ต่อเนื่องยาวนานหลายสิบปีถ้าโปรเจกต์เดินได้
แต่เดี๋ยวก่อน ฟังดูเหมือนฝันสวย แต่ตอนนี้ Oklo ยังไม่มีรายได้จริงเลยค่ะ รายได้จริงคาดว่าจะเริ่มปี สองพันยี่สิบหก ถึง สองพันยี่สิบแปด และกว่าจะถึงวันนั้น พวกเขาต้องใช้เงินเยอะมาก สร้างเครื่องจริง ติดตั้งและขออนุญาตจากหน่วยงานกำกับดูแล
ใช่ครับ และนี่คือจุดเสี่ยงสำคัญ เพราะว่าในปี สองพันยี่สิบสอง ใบขออนุญาตจาก เอ็น อาร์ ซี ถูกปฏิเสธเพราะข้อมูลไม่ครบ นี่แปลว่ากระบวนการยังอาจยืดเยื้อได้อีก แต่ในอีกมุมหนึ่ง Oklo ก็มีลูกค้าในอนาคตที่รออยู่แล้วนะครับ อย่างศูนย์ดิจิทัลขนาดใหญ่และแม้แต่กองทัพอากาศสหรัฐ
พูดถึงอนาคตหลายคนสงสัยว่า ถ้าทรัมป์กลับมามีอำนาจ หรือเกิดสงครามขึ้น หุ้น Oklo จะกระทบยังไง
ถ้าเป็นทรัมป์ สองจุดศูนย์ อุตสาหกรรมนิวเคลียร์อาจได้แรงหนุนจากการคลายกฎระเบียบ แต่ก็ต้องระวังเพราะว่านโยบายภาษีอาจจะเปลี่ยน และถ้าเกิดสงครามวัสดุและเชื้อเพลิงนิวเคลียร์ก็อาจหายากขึ้น ต้นทุนอาจพุ่งขึ้น
สรุปเลยนะคะ หุ้น Oklo คือโอกาสที่ใหญ่มาก แต่ความเสี่ยงก็ใหญ่พอๆกัน มันเหมาะกับนักลงทุนที่พร้อมรอหลายปี และรับความผันผวนได้สูง
ใช่ครับ เพราะนี่ไม่ใช่หุ้นที่คุณซื้อวันนี้แล้วพรุ่งนี้รวย แต่มันคือการเดิมพันกับอนาคตพลังงานโลก ถ้าสำเร็จ คุณอาจจะอยู่ในหน้าแรกของประวัติศาสตร์พลังงานสะอาด
นี่คือ moneytales แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าเราจะพาไปล้วงหุ้นตัวไหน อย่าลืมกดติดตามนะคะ
แล้วเจอกันกับหุ้นและโลกที่คุณต้องเข้าใจก่อนลงทุน สวัสดีครับ